สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมกล้วยสุกคาเคียเนาะครับ มีแต่หน่วยงามเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมีตัวเด็ดมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ มีตัวเด็ดมาฝากท่านผู้ชมคือเก่า เป็นฮอยเกียมันกินเนาะอีเกีย ข้างข่าว ครับ มื้อนี้มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับพาท่านผู้ชมชมเลาะ เบิ่งกล้วยต้นละสองเคียก่อนเนาะ มีแต่ต้นเตี้ยๆครับกล้วยเพิ่น ความสูงก็ติ2 เมตรเนาะครับเนาะประมาณ เมตรกว่าครับ เมตรกว่า พี่ครับ ลักษณะ ครับ มีแต่ต้นเตี้ยๆครับ ลักษณะเนาะครับเนาะ จากต้นกล้วย ครับลักษณะต้นกล้วยเนาะมีแต่ต้นเตี้ยๆพาท่านผู้ชมไปชมต้น ละสองเคียเนาะ ครับที่มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ ติดตามไปเรื่อยเด้อครับเด้อ ครับมีแต่ต้นเตี้ยๆเนาะ ครับเป็นป่ากล้วยของเพิ่นเนาะ ต้นนี้ก็แยกออกเป็นสองต้นครับต้นเดียว นี่ครับต้นละสองเคียก็มีเนาะ ต้นละสองเคีย ครับต้นละสองเคียนะครับ กล้วยต้นละสองเคียครับต้นละสองเคีย ต้นเตี้ยๆนะครับต้นเตี้ยๆบ่ท่วมฮอดหัวครับบ่ท่วมฮอดหัว ครับถ้าหากผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ก็ มาติดต่อนำเพิ่นเด้อครับเด้อ แต่ต้นเตี้ยๆอยากได้พันธุ์นำเพิ่นเนาะอยู่วัด สามัคคีธรรมดงสมบูรณ์เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเลาะไปเรื่อย เดี๋ยวที่พาเบิ่งตัวเด็ดเนาะชมกล้วยไปก่อน ครับ เตี้ยๆเนี่ยครับนี่ พอดีเพียงข้างพอดีเพียงข้าง ต้นเตี้ยๆเคี้ยใหญ่เนาะครับเนาะ ครับพาเลาะไปอีกเทื่อนึงเนาะ ทางพี่ก็มีคือกันครับ เป็นกล้วยสองเคี้ยต้นเดียวเนาะ ต้นนี้มัน กำลังถอกเนาะครับ กำลังถอกเป็นสองเคี้ยคือกันครับนี่ นี่ครับ กำลังติถอกเป็นสองเคียเป็น2 ปีขึ้นมาครับนี่ ครับกล้วยเพิ่นมีแต่เป็นแบบนี้เนาะสวนเพิ่นเนาะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ยังมาติดต่อนำเพิ่นเด้อครับเด้อ ที่วัดดงสมบูรณ์ตำบลดงสมบูรณ์ อำเภอท่าคันโท ขณะนี้แอดก็มาปั้นพระปั้นนกยูงปั้นหงส์อยู่นี่เนาะ ขณะนี้นกยูงกำลังที่เพ่นสีและทาสีเนาะ นกยูงใกล้แล้วแล้วครับถ้าหากแล้วแล้วก็สิได้ ย้ายไปทางสามไส้ ครับนี่ก็สองเคียคือกันครับ ต้นที่สาม ต้นที่สามก็สองเคียคือกันเนาะ ครับต้นที่สามก็สองเคียคือกันครับ อยู่พอดีเพียงเอิกครับบ่สูงพอดีเพียงเอิก สองต้นหนึ่งก็เตี้ยเตี้ยครับ นี่ต้นที่เตี้ยเนาะ ถ้าเป็นเขาก็เขาพันเตี้ยเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเป็นเขาก็เขาพันเตี้ยแต่ออกสองเคียครับ แต่ละต้นของเพิ่นเนาะ ออกสองเคีย แต่ละต้นเนาะ เดี๋ยวติพาท่านผู้ชมไปชมตัวเด็ดเนาะ คือแอดก็ เขียนไว้อยู่พูนปงไว้หม่องนกยูงอยู่พู้นเนาะ บ่ทันได้ เอามานำ พาส้มอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะกล้วยกำลังถอกออกเป็นสองเคีย ครับแปลกอยู่เนาะครับเนาะ ป่ากล้วยของเพิ่นมีแต่สองเคียทั้งนั้นครับ ทางนี้ก็เป็นโรงเรียนครับเป็นโรงเรียน เป็นบ้านพักบ้านพักของโรงเรียนเนาะเป็นโรงเรียน คือวัดอยู่ในกลางหมู่บ้านเนาะ เป็นโรงเรียนติดวัด ต้นกล้วยเพิ่นมีแต่ต้นเตี้ยๆครับ ต้นละสองเคีย ให้มันสุกก็บ่หาแต่ ปั๊มยากเนาะบีกินเลย ครับ เป็นป่าทุเรียนเนาะ พาท่านผู้ชมไปชมตัวเด็ด เขียนไว้อยู่นำนกยูงเนาะที่พาท่านผู้ชมไปชมตัวเด็ด เพราะว่าของได้มาจากทางไกลเนาะ แอดก็ลืม แต่ก็เขียนไว้หั่นละ ที่เขาเจ้าเว้าบอกให้ฟังเว้าให้ฟังแล้วก็เขียนไว้เนาะแต่ว่าหังบ่ได้เอามาท่านผู้ชมชมที่พาไปเบิ่งอยู่นำ สมุดเขียนปงไว้พุ่นเนาะ ย่างมาเขียนไว้ปงไว้หั่นน่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมครับ ช่วงนี้ก็ติทาสีนกยูงเนาะครับ ช่วงนี้เนาะ อีกบ่โดนก็คงสิได้เห็นโฉมหน้านกยูงเนาะครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อ ติดตามไปเรื่อยครับ นี่ก็คือกล้วยพนมเนาะครับเนาะ กล้วยพนม ผู้ใดมาตัดเอานี่ แต่ก่อนมีแปดหวีเนาะครับ มีแปดหวี เพิ่นได้มีคนตัดเอาเนาะ หลวงตาเพิ่นตีให้ 998 เนาะครับ งวดนี้ 98 <laughs> คือเรียกครับ ด้านนี้ก็หงส์เนาะครับเนาะ นกยูงก็รองพื้นไว้แล้วแน่เนาะ รองพื้นไว้แล้วก็สิได้เพ้นลายเพ้นสีมื้อนี้ล่ะ ติดตามไปเรื่อยเด้อครับเด้อ พุ้นครับนกยูง นกยูงลำแพนกำลังเพ้นสีครับ รองพื้นไว้ เดี๋ยวอีกบ่โดนก็คงสิเห็นโฉมหน้าเนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปชมตัวเด็ดเนาะ ครับ ท่านผู้ชม นี่ก็คือได้มาจากภูกระโล้นเนาะครับ ของพ่อใหญ่จันทร์ พ่อใหญ่วันเนาะ พ่อใหญ่วันก็สองหางสามโตเนาะครับ พ่อใหญ่วันอยู่ในสูตรของเพิ่น 847 เนาะ 714 ของพ่อใหญ่วัน อันของพ่อใหญ่จันทร์ 14 กับ 30 เนาะครับ พ่อใหญ่จันทร์ พ่อใหญ่วัน พ่อใหญ่จันทร์นี่เพิ่นก็อยู่บ้านอื่น แต่ตกแต่ละมื้อมาเพิ่นสิขี่รถไปนั่งสมาธิเอาตัวเด็ดอยู่เทิงภูกระโล้นซุมื้อซุมื้อครับ นั่งเพ่งญาณของเพิ่นเนาะ ไปนั่งสมาธิอยู่ศาลาน้อย หลังห่างๆ ดอกครับ นอนก็บ่เป็นตานอนดอก ตะปูแป้นคุรุคลีอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังพยายามนอนได้ เพราะว่าความปฏิบัติของเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่วัน พ่อใหญ่จันทร์เนาะ พ่อใหญ่วันคือพ่ออาจารย์อยู่เทิงหั่นล่ะ แต่เพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่นเข้าซุมื้อเนาะ ซุงวดเนาะ สูตรของพ่อใหญ่วันก็คือ 847 714 พ่อใหญ่จันทร์นี่ก็คือ 14 30 เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม มื้อนี้มาลุ้นนำกันเนาะ ขณะนี้ก็อยู่วัดสามัคคีธรรมดงสมบูรณ์เนาะครับ ช่วงนี้เนาะ ก็นี่ก็คือสถานที่วัดของเพิ่น ช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังรองพื้นเนาะครับ รองพื้น กำลังรองพื้นของนกยูง รองพื้นแล้วก็สิได้เก็บสีเก็บรายละเอียดครับ ช่วงนี้ก็ อะไรครับ <laughs> บ่ทันได้เพ้นตัวอื่นทับอีก <laughs> เพ้นสีตัวอื่นทับอีกมันก็สิงาม ครับ บางหันก็พาท่านผู้ชมไปชมกล้วยเนาะ กล้วยเตี้ย กล้วยพันธุ์เตี้ย คล้ายๆ คือข้าวพันธุ์เตี้ยเนาะ บ่ท่วมฮอดหัวเนาะครับ เพียงคางอยู่เนาะ แต่ต้นละสองเคียครับ เพิ่นก็มาให้โชคตลอดเนาะ ตะพัดมีกล้วยสองเคียเกิดขึ้นเนาะ นี่อยู่ในวัดเพิ่น กล้วยพนมนบมือ คล้ายๆ คือคนนบมือนี่ก็มีเนาะครับ อยู่วัดเพิ่นเนาะ ก็ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่บ่เซา แอดก็ลงไปละคลิปก่อนเนาะ กล้วยพนมที่เพิ่นได้มาเพิ่นก็ตีให้ละ ชมอยู่ในคลิปเนาะครับเนาะ กล้วยนำโชค ครับ ช่วงนี้ก็ตีทาสีเนาะ ต่อไปนี่ก็ตีทาสีเนาะครับ ครับ นกยูงเนาะครับเนาะ อีกบ่โดนก็คงจะได้เห็นโฉมหน้าเนาะ ที่ได้ทาสีมื้อนี้เนาะ ครับ ชมโฉมหน้าของนกยูงเนาะ พาท่านผู้ชมไปชมหงส์อีกทีหนึ่งเนาะครับ ชมหงส์ ครับ พาท่านผู้ชมชมหงส์นะครับเนาะ ครับ ด้านนั้นก็นกยูงเนาะครับเนาะ หงส์กับนกยูงอยู่ใกล้กัน ครับ ถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ในช่องสังวาลงานปั้นครับ ปั้นพระก็ได้เนาะ หากสนใจก็จั่งมาติดต่อเด้อครับเด้อ เบอร์โทรก็ 0627269206 เนาะครับ ครับ สุดท้ายนี้ขอให้โชคๆ กันหมานเด้อครับเด้อ วันที่ 1 กุมภาเนาะ ขอให้โชคๆ กันหมาน สวัสดีครับ